สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐวสาสิงหาพานิช ชื่อเล่นชื่อผิงผิง หากสามารถย้อนเวลากลับไปได้ หนูจะย้อนไปในช่วงโควิด สิบเก้า เพราะมีผู้ป่วยเสียชีวิตจากโรคระบาดทั่วโลกเป็นจำนวนมาก จะนำเทคโนโลยี เอ ไอ และหุ่นยนต์ เข้าไปแก้ปัญหาด้านการคัดกรองช่วยวินิจฉัย ซึ่งจะช่วยรักษาชีวิตผู้ป่วย เอ่อ และบุคลากรทางการแพทย์ได้เป็นจำนวนมาก ช่วยส่งเสริมการปฏิบัติการบุคลากรในระบบ Healthcare เพราะเมื่อมีโรคระบาด เอ ไอ จะช่วยบริหารและวิเคราะห์ข้อมูลได้ในระยะเวลาสั้น และจะสามารถทำงานหลายอย่างที่อันตรายต่อมนุษย์ แต่หุ่นยนต์สามารถทำได้หมด การพัฒนา เอ ไอ และหุ่นยนต์ต่อเนื่องมาเรื่อยๆ จะเป็นประโยชน์ต่อรามาธิบดี เพราะจะเป็นเพราะจะทำให้รามาธิบดีเป็นผู้นำด้านการแพทย์และที่มีเทคโนโลยีสมัยใหม่ และจะทำให้เป็นศูนย์กลางการรักษาโรคที่ใช้เทคโนโลยีได้ดี จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยและทั่วโลกมาก